แฟนของผม คุณชิกิโมริน่ะ น่ารักมากเลยครับ แต่ว่าในบางครั้ง เออ
ให้ตายสิ ช่วยอย่าประมาทจะได้ไหมฮะ
แต่ก็เท่สุดยอดไปเลยครับ
ที่ไม่น่ารักเนี่ยจะว่าโหดร้ายเกินไปหน่อยไหม
เฮ้ยน่ารักจริงๆเลยฮะ
ช่วยอยู่ข้างๆฉันตลอดไปด้วยนะ
ไม่ได้มีดีแค่น่ารักหรอกนะ คุณชิคิโมริ ฉายวันที่เก้า เดือนเมษายน